ช่วงนี้มิจฉาชีพระบาดเยอะเลยนะครับก็ฝากตรงนี้ด้วยนะครับเข้าไลน์กลุ่มของชุมชนเราด้วยนะสแกนเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับมิจฉาชีพตอนนี้ค่อนข้างระบาดในชุมชนเรามากๆครับอย่าหลงเชื่อง่ายๆบางทีพวกนี้หลอกเก่งมากครับอันนี้จะเป็นไลน์กลุ่มของชุมชนเรานะครับ
มีอะไรจะได้ บอกกันเนาะ
ใช่ครับครับผมงั้นขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับพี่หนึ่งพี่สองพี่สามครับสวัสดีครับอันนี้เรามาคุยกันเรื่องของมิจฉาชีพนะครับ
ระวังมากเลยชอบโทรมารบกวน
พวกนี้หลอกเก่งมาก โอ้ปุ๊บปั๊บฉับไวเสียเงินเลย
<chuckles> เสียเงินเลยใช่
ยังไง add ไลน์กลุ่มกันดีกว่า
โอ้ได้ค่ะได้ค่ะ
ขอเชิญญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่อยู่ด้านล่าง ที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ ขึ้นมารับฟังเทศน์จากหลวงพี่จันทร์ศรีบนศาลาการประเรียนได้เลยนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
เอาละเจริญพรญาติโยมทุกท่านที่มาร่วมบุญกันในวันนี้นะ หลายท่านก็คงจะเห็นแล้วว่าทางหน้าวัดเรามีซุ้มที่จัดนิทรรศการโดยทางผู้ใหญ่อานนท์เขามาขอใช้พื้นที่ไว้เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้พวกเราได้รู้เกี่ยวกับเรื่องการรู้เท่าทันและเฝ้าระวังสื่อ แม่ มันอาจจะฟังดูยากๆหน่อยนะ รู้เท่าทันและเฝ้าระวังสื่อแต่ไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องใกล้ตัวของพวกเรานะ เอาว่ากันง่ายๆเลยก็คือระวังกลโกงจากพวกมิตร แต่มันไม่ใช่มิตรสหายนะโยม แต่พวกนี้มันก็คือมิจฉาชีพ <laughs> พวกเนี้ยมันจะมาหลอกลวงเราในรูปแบบต่างๆวันนี้อาตมาอยากจะเอาเรื่องของพ่อสมหมายมาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นวิทยาทาน นะ จะได้เรียนรู้เอาไว้ป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยจากพวกมิจฉาชีพ พ่อสมหมายอนุญาตใช่ไหม ว่ายังไงล่ะพ่อคุณเอ้ย <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณพ่อสมหมายนะที่อนุญาตให้อาตมาเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ญาติโยมเขาฟัง
เฮ้ยหมาย จะรีบไปไหนวะ
ไปโอนเงินที่ธนาคาร
เฮ้ย เวลานี้ไม่ทันแล้วมั้ง เฮ้ยไม่ต้องรีบแล้วยังไงก็ไม่ทัน แล้วทำไมเองไม่โอนผ่านแอปธนาคารอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเศรษฐีทุเรียนอย่างเองอ่ะ ไม่ใช้แอปธนาคาร
เออดิวะ ข้าไม่กล้าใช้
เทคโนโลยีมันมีประโยชน์นะเว้ยอยู่ที่ว่าเราใช้มันถูกทางหรือเปล่า แต่ถ้าอย่างเองดูพวกคลิปกำจัดศัตรูพืชกำจัดแมลงมันก็มีประโยชน์ไง ถ้าเองไปดูพวกคลิปใบ้หวย ก็อาจเสี่ยงหมดตัวได้นะเว้ย เฮ้ยลองเปิดใจหน่อยดิวะ แอปมันไม่ได้ใช้งานยากขนาดนั้นมาเดี๋ยวข้าสอนให้ ก็แค่ต้องระวังอย่างเดียวนะเว้ยอย่าไปบอกข้อมูลส่วนตัวใครเขาก็พอ เนี่ย แล้วนี่ เองจะโอนไปให้ใครอ่ะ ญาติพี่น้องก็ไม่มี พ่อแม่ก็ไม่อยู่แล้วด้วย
ก็แฟนข้าดิ
เฮ้ยเองไปมีแฟนตอนไหนเนี่ย มีรูปป่ะขอดูหน่อยดิ
เดี๋ยวข้าเอาให้ดู
เฮ้ย ไหน
เป็นไง
โหเฮ้ย สวยนะเนี่ย ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อน้องหลิวเจอกันในเฟซนี่แหละ
นั่นแน่ เห็นนิ่งๆเนิร์ดๆแบบเนี้ยร้ายเหมือนกันนะเอง เฮ้ย แล้วคุยกันมานานยัง
เนี่ยนะ คุยกันมา2 เดือนกว่าแล้ว
แล้วเจอตัวจริงยัง
ยังเลยน้องเขาบอกไม่ค่อยสะดวก
ก็วิดีโอคอลหาดิเฮ้ยวิดีโอคอลเลยข้าอยากเห็น
น้องก็ทำงานออฟฟิศไม่ค่อยว่าง
อะไร เป็นแฟนกันแต่ยังไม่เคยเจอตัวเป็นๆแล้ว นี่โอนค่าอะไรเขาอะ
ก็แม่น้องเขาไม่สบาย น้องเลยมาขอยืม
แล้ว โอนให้เขาบ่อยไหม
จะโหลดไหมอ่ะแอปเอิบอะไรเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นก่อน ข้าก็แค่รู้สึกว่ามันแปลกๆเจอตัวก็ยังไม่เคย และเองก็โอนไปให้เขา เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันมีในหลายรูปแบบ ข้าแค่เป็นห่วงเองนะ
ก็เข้าใจว่าเป็นห่วงแต่ข้าว่า เขาอ่ะไม่ใช่มิจฉาชีพหรอก เขาคุยดีกับข้าคอยห่วงใยข้าตลอดแล้วก็ยืมแต่ละครั้งเนี่ยก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ถ้าจะมาหลอกเนี่ยน่าจะเยอะกว่านี้ไหมวะ
เองไม่รู้อะไรไอ้พวกนี้นะมันจะทำให้เราตายใจก่อน แล้วก็จะให้เราหลอกให้เราโอนไป เอางี้ เรามาเช็คกันหน่อย ไม่ยากง่ายๆ เดี๋ยวเองส่งรูปน้องหลิวมาให้ข้านะเว้ยขอชัดๆนะ
ได้
เดี๋ยวนี้ Google มันเช็คได้จากรูปภาพเลย เดี๋ยวข้าเช็คให้ ส่งให้หน่อยส่งมาเลย
เดี๋ยวข้าส่งให้ดู อ่ะเอาไป
ส่งแล้วใช่ไหม แป๊บข้าดูให้ อ่ะ เอง อ่านเอาเองแล้วกัน
นะ เฮ้ย ตลอดที่ผ่านมาที่คุยกับข้า ที่ห่วงใยข้า ต่างๆนานาเนี่ยคืออะไรวะ
ไอ้พฤติกรรมแบบเนี้ยนะ มันมีมานานแล้วแหละเขาเรียกว่า romance scam หรือที่เรียกว่าหลอกให้รัก มันจะใช้คำหวานๆมาคุยกับเรานี่แหละ แล้วก็จะเอารูปที่ไม่ตรงปกรูปใครก็ไม่รู้นะมาคุยกับเรา เอางี้เองไปรวบรวมหลักฐานการคุยนะเว้ยแล้วก็เลขที่บัญชีที่โอนเดี๋ยวข้าพาเองไปแจ้งความ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละครับพอสมหมายมันถูกหลอกเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเรื่องพวกเนี้ยมันใกล้ตัวพวกเราเข้ามาเรื่อยๆใครที่รู้ไม่เท่าทันเนี่ย ก็จะโดนพวกมิจฉาชีพพวกนี้หลอกเอาได้ ผมก็เลยคิดว่าอยากจะจัด กิจกรรมเพื่อให้ความรู้กับชาวบ้านนะครับให้รู้เท่าทันสื่อรู้เท่าทันพวกมิจฉาชีพ และเห็นว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะมีงานบุญประจำปี คนในหมู่บ้านน่ะก็มาทำบุญกันเกือบทั้งหมดด้วย ก็เลยอยากจะขอใช้พื้นที่วัดเพื่อจัดกิจกรรมให้ความรู้กับชาวบ้านนะครับหลวงพี่
เรื่องนี้อาตมาก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรหรอกนะโยม แต่ไอ้กิจกรรมที่ว่าเนี่ยมันจัดอะไรบ้างล่ะ
ก็จะให้ความรู้กับทางชาวบ้านครับทางผมเองเนี่ยก็ติดต่อกับทางสารวัตรสันไว้แล้วท่านก็จะส่งร้อยเวรที่ทำคดีเกี่ยวกับฉ้อโกงออนไลน์เนี่ย มาเป็นวิทยากรให้ครับ และผมก็ตั้งใจว่าจะจัดกลุ่มระวังภัยให้กับชุมชนของเรา อาจจะมีการสร้างกลุ่มไลน์ครับแล้วก็ตั้งใจว่าจะนิมนต์หลวงพี่ให้ไปเทศให้ชาวบ้านฟังด้วยครับ เพื่อที่จะได้รู้จักนึกคิดมีสติและเท่าทันพวกมิจฉาชีพด้วยครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือชุมชนของเราจะได้เข้มแข็งครับ
ดีโยมดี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 ถ้าอย่างนั้นอาตมาจะขออนุญาตเอาเรื่องของโยมสมหมายเนี่ยมาเล่าเป็นกรณีตัวอย่างให้คนในชุมชนเขาได้รับรู้นะ เพื่อจะได้หาทางป้องกันกันได้ ฝากขออนุญาตให้ด้วยนะ
เรื่องนั้นไม่มีปัญหาครับ
<laughs>
เดี๋ยวผมคุยกับทางสมหมายให้ครับ
เออ <laughs> อ้าวเป็นยังไงบ้างล่ะผู้ใหญ่
กราบนมัสการขอบคุณหลวงพ่อมากๆเลยนะครับ ชาวบ้านที่มาฟังเทศน์ในวันนี้ น่าจะได้ความรู้ไปเยอะเลยครับ
ไอเราต่างฝ่ายต่างก็ทำหน้าที่กันแบบเต็มที่นะโยมนะ
ครับ เชิญชมบอร์ดทางนี้ดีกว่านะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจริญพรโยม น่าสนใจอยู่นะ
ครับอาทิตย์หน้าเนี่ยผมว่าจะจัดจุดบริการอาสารู้ทันสื่อเผื่อมีชาวบ้านอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยแล้วไม่รู้จะไปถามใครหรือเวลาเขามีปัญหาเนี่ยทางทีมงานอาสาจะได้เข้าไปช่วยดูแลได้ทันครับ
อ๋อดีมากเลยโยม ดีมาก
ฮะ มาด้วยกันแสดงว่าจำกันได้ใช่ไหม ไม่ต้องแนะนำแล้วเนาะ
แหมจำได้สิหมายไม่ได้เปลี่ยนไปจนไม่มีเขาเดิมซะหน่อย เออนี่อานนท์เราว่าเราจะขอข้อมูลเกี่ยวกับการรู้เท่าทันสื่อเฝ้าระวังสื่อหน่อยอะเผื่อที่ว่าจะได้ไปสอนเด็กๆที่โรงเรียนบ้าง
เนาะ
เพราะว่าเด็กๆสมัยนี้นะเล่นโซเชียลกันทุกคนเลย
ได้เลย น้ำอยากได้ข้อมูลอะไรบอกเรามาได้เลยนะเดี๋ยวเราส่งให้
ขอบคุณนะ
ดีใจนะที่ทุกคนอ่ะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เฮ้ยขอถ่ายรูปไว้หน่อยสิจะได้เอาไว้จัดกิจกรรมครั้งต่อไป
ได้สิ
เฮ้ยสมัยถ่ายรูปไว้หน่อย เดี๋ยวเราไปนิมนต์หลวงพ่อก่อน นิมนต์หลวงพ่อถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
ได้พี่โยม
ร้อยเวรด้วยนะครับ
หนึ่ง สอง สาม น้ำ inbox มายืมเงินเราเหรอ เนี่ยใช่น้ำหรือเปล่าแต่โปรไฟล์เป็นน้ำนะ
โอ้
โอ้ยไม่ใช่เราวันนี้เรายังไม่ได้เข้าเฟซเลย
เอา โดนอีกแล้วไอ้หมาย การรู้เท่าทันและเฝ้าระวังสื่อของผู้นำชุมชนในฐานะผู้นำการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยประกอบไปด้วยสมรรถนะ 5 ข้อ 1. มีวิสัยทัศน์ 2. เท่าทันข้อมูล 3. สื่อสารอย่างเหมาะสม 4. สร้างการมีส่วนร่วม 5. บริหารจัดการเรื่องการรู้เท่าทันและเฝ้าระวังสื่อ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของผู้นำชุมชนที่มีคุณภาพกันนะครับ